เดี๋ยวเราจะอีกสักครู่เราจะไปเอาตัวเลขกัน
ค่ะ
ตัวเลขกับ จุดธูปบ่
ครับ
ตาประสาท
ตากับตาประสาท
เค
ตัวนี้
ยให้แม่นนะ
เคยให้แม่นเคยจุดธูปแล้วได้ด้วย
ค่ะมีคนมาขอ
ใช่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 
มีคนมาขอเนาะ
ครับ
ขอว่าจะขอบวชขอให้ถูกสามตัว
อืม ขอให้ถูก
ใช่
เลยถูกสามตัวเลย
ถูกสามตัวเลย
เออ
ได้ได้
ใช่ใช่
ก็ตรงนี้ก็
อืม
คนบ้านนี้ด้วย
อ๋อ
ตาประสาทนี่แหละ
ตาประสาทให้
ใช่ใช่
งวดนี้ได้จะไปเอา
ค่ะเดี๋ยวงวดนี้จะไปเอา
ตรงไหนจะไปเอาเล
เลขธูป
ขธูป
ค่ะคุณผู้ชมนะคะยังไม่ลืมที่จะขอเลขนะคะวันนี้ขอ ตาประสาทนะคะที่บ้านอนันต์ประเพณีแซนโดนตานะคะ ธูปที่จุดได้ มีแต่เลข6เลยเนาะ6อะไรคะพี่6อะไรคะ
648
648เนาะ
อันนี้ 276
676ว่า
เออ676
นี่นะคะคุณผู้ชม เลขที่จุดธูปของคุณตาประสาทนะคะ
676
ตรงกลางมองไม่ค่อยเห็นเนาะ676เนาะลางๆเลข 7 ลางๆ
ได้แล้ว 767
วันนี้ มาทำพิธีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ
วันนี้ อ๋อดีใจค่ะที่ได้ทำบุญไปให้ท่าน
จัดประจำของทุกปีเนาะ ของคุ้มบ้านไหนนะคะ
บ้านกระชายค่ะ
บ้านกระชายเมื่อกี้เห็นจุดธูปได้เลขอะไรคะเมื่อกี้
ค่ะ ได้เลย684กับ676
จุดสองดอกเลย
สองดอก เคียงกันเจ้าแม่ทับทิมกับ เฮียอะไรเฮียมะพร้าวทับทิมกับเฮียอะไรเฮียมะพร้าว
เป็นยังไงคะงวดที่แล้ว เป็นยังไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเรียบ
ไม่ถูก
<laughs> ไม่ถูกเฉียด
วันนี้มาขอตาประสาทเนาะ
จ้า
6 6อะไรนะ648
646 648
กับ
กับ676
676เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้บัตรเจ้ายูทูบ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะลองเสี่ยงดูนะคะเลขหัวหมูนะคะที่เส้นไหว้โดนตานะคะ
จะให้ฉันเอาเอกสารแบบสอบถามน่ะ ไว้ที่แม่หรือให้ที่ อธิบาย
เป็นเลขอะไรนะพี่หมุดเมื่อกี้เลขอะไรนะ
พอดีไอ้ที่หนูเห็นไอ้ลานมันพูดเอ้านี่อะไรของเธอเนี่ย
เลขอะไรนะพี่เห็นเลขอะไร ไม่เห็นเหรอ
สเลด
เพราะว่าเห็นเลข277 นะคะ277
ก็นั่นแหละ ไอ้ว่าไอ้คนที่เคยเสนอชื่อไปแล้วหล่น
จัดโอ้ยเตตายายจะทำโอ้ยเตกดเจ้ามาเตบนเตียนอุเตียลอสนุสบายเตราบื้อเตราลดตรีอายุเวงเมงเจริญ โอ้ยเต อีพวกไอ้เจดิ้งนะท่า ตายายตาจอยอากดาวกดาว เอาภาษาลาวด้วยบ่
ภาษาลาวบ่
โอ้ มาเด้อ ปู่ย่าตาทวด ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วก็
ผู้ใดตายไปแล้ว ผู้ใด
โอบมาอ้อมาโหมาแห้วมากินเด้อ
มากิน
โอ้ย วันนี้สารทใหญ่ วันนี้คือสารทใหญ่
สารทใหญ่
สารทใหญ่เนาะ โอ้ มาแล้วก็ธรรมดาเลยเนาะ มีเบียร์ มีบัตรสองซาว โอ้ นี่ยัง 40 แน่จักหน่อย
บัตรสองซาว
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ สปาย สปายก็กินได้เหมือนกัน กินแล้วซู่ซ่า ซู่ซ่าพุ่นว่ะ
แสน แสน
ถึงลูกถึงหลาน
เบอะ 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 แสน เบอะ เบอะ แสน เบอะ แสน
กินหยังก็กินให้หมดนำนี่เลย
กินให้มีอยู่มีแฮง
มาทุกแขนง วันนี้ท่านกำนันก็มา ท่านปลัดก็มา ผู้ช่วยผู้ใหญ่ พี่น้องชาวบ้านในชุมชนในตำบลยางก็มาร่วมกันนู่น มาแล้ว เราบอกว่าตามาแล้ว ตามาแรงนะ <laughs> โอ้ย ตายายเอ้ย มา ชมชื่นโมโหโมทนาตาปราสาททั้งหลาย